สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
บางพระ
อ่างเก็บน้ำบางพระเนาะ
ใช่แล้ว
ข้างหลังก็จะเป็นสันเขื่อนนะครับ รอน้องที่สันเขื่อน <laughs> ตอนนี้มาทำอะไรที่บาง
มารับบิบ
มารับบิบงานวิ่งเพื่อ
เพื่อน้อง
เพื่อน้อง
ใช่แล้ว
คนนี้บอกว่าซ้อมไม่เน้นเน้นลงแข่ง
ใช่
งานวิ่งชื่ออะไรไม่รู้ผัวสมัครให้อย่างเดียว
เรา เราเน้นสนามจริง
<laughs> มาวิ่งงานอะไรยังไม่รู้เลยบอกผัวสมัครบอกลงอย่างเดียว
ใช่ ไป เอาไปรับบิบกัน
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรับบิบนะครับ วิ่งเพื่อนน้องนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ นี่ สันเขื่อนเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ รับบิบดีกว่านะครับ มาสิบโมงเลยเนี่ย โอ้ ซุ้มขายเสื้อผ้าก็มาตั้งแล้วนี่
แบบแบบว่ากลัวไม่ได้รับอะ
<laughs> เออ นี่
ซื้อเสื้อให้หนูหน่อย
<laughs> ไปเอาบิบก่อนเลยเอาบิบก่อน เอาบิบก่อน นี่สวัสดีครับ นี่มารับบิบนะครับ เจอ โค้ชมอกสวัสดีครับ พี่เขาสวัสดีครับ <laughs> ฟังโน้นเลยใช่ไหมเก็บบรรยากาศก่อน <laughs> อันนี้รายชื่อ รายชื่อให้เซ็นว่ามารับบิบยัง นี่ อันนี้ทีมงานพี่เขาโค้ชม็อกนะครับ เป็น organize จัดงาน รับบิบรับบิบ สวัสดีครับ ไป รับให้ด้วย รับให้ด้วยนะ รับให้ด้วย นี่เข้าได้เลยนี่ ห้าโล
ห้าหนึ่งเท่าไหร่ครับ
อ๋อ อันนี้วัยรุ่น สิบเค สวัสดีครับโอ้นึกว่าใคร พี่ปุกกี้สวัสดีจ้า ไม่มันย้อนแสงจังอ่ะ ลงแข่งด้วยเปล่าเนี่ย อ๋อ อ๋อ มามาช่วยพี่เขาเนี่ย
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
ฝั่งนู้นจ้าเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลยจ้า
อันนภัทรเที่ยงลิ้ม อ่ะของเขาพอดี ซื้อเจลไหม
ทำไมร้อนจังเลยวะคุณดี
ฮะ
ทำไมร้อนจังเลย
เออ นี่เดี๋ยวมาหาซื้อ อ c เซสซอรี่ มีเจลอ่ะ อันนี้เกลือแร่ปะเนี่ย นี่เกลือแร่เม็ด นี่เกลือแร่เม็ด
ครับเจลมีนะครับเกลือแร่กันตะคริวมีครับ
เจล เรียวเจลไหม
ตัวนี้จะเป็นแบบเคี้ยวมาใหม่
อืม เมื่อกี้ก็รับเบียบเสร็จแล้วนะครับ กับงานวิ่งเพื่อน้องนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ เดี๋ยวมาดูนักแข่งนะครับ พรุ่งนี้พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
พร้อมนี่
พร้อมโห มีมีตัวช่วยด้วยของแรง Active Pack ต้องเข้าแล้วนะครับ <laughs> ต้องสนับสนุนช่องผมแล้วนะครับ เออ
เพิ่งวิ่งสิบโลไง
เออ สิบโลกินเจลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหมดนะครับ เดี๋ยวสปินหน้าเส้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศการแข่งขันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บมาให้ได้เยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยว
จะเป็นยังไงตามชม
ตอนนี้เออว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารอชมดูนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วง <laughs> อันนี้อันนี้เป็นสิบกิโลเมตร น่าจะสิบกิโลเมตรในรอบหลายเดือนนะครับ เพราะ
หลายเดือนหรือหลายปี
เออเป็นปีแล้วมั้ง เพราะว่าปกติแข่งแต่ห้าโลนะครับ ไม่งั้นกระโดดไปยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ <laughs> โอเค เพิ่งเพิ่งวิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับ ระยะห้าโลนะครับ ระยะจริงก็ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า นะครับ เดี๋ยว จะไปตามถ่ายแฟนนะครับ แฟนลงสิบกิโลนะครับ ก็ผมวิ่งห้ากิโลก็ จบ overall สามนะครับ อันดับสามนะครับ เดี๋ยว ไปรอถ่ายนะครับ ตอนนี้นักวิ่งก็วิ่งอยู่บนสันเขื่อนนะครับ นี่ เห็นปะ จุดสตาร์ทอยู่นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปตามถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศพี่ๆที่วิ่งเข้าเส้นชัยจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เหนื่อยมาก อ้าวสวัสดีครับ <laughs> ได้ได้เปล่าพี่
ได้สี่
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว โอ้ รอบอ่างแล้วนิ่งนะฮะ เก่งมากเก่งมากจะถึงแล้ว สู้ๆครับ แฟนลงด้วยเหรอ
ฮะ
แฟนลงเหรอพี่
เพื่อนเพื่อนครับ
เพื่อน
มากันหกคนครับ
อ๋อ ทีมงานทีมงาน
เข้าไปแล้วสี่เหลือสอง
อ๋อ อันนี้อออหญิงแล้วเนี่ยใช่ไหมอหญิงสิบโลมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้แต่ผู้หญิงเข้าไปแล้วเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันน่ะ
เอาเหรออที่เป็นอหญิงสิบใช่ไหม
น่าจะเป็นอหญิงนะเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเขาตัวใหญ่เขาเป็นผู้หญิงนะ
นี่ อ๋อ
ผมดูไม่รู้ว่าแต่ทำไมไม่มีรถนำ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ <laughs> นักปั่นนักปั่น สวัสดี conceptspeed ครับ
ร้อยเมตรร้อยเมตร
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่มาแชร์งาน ไม่ใช่มาแชร์งาน สู้ครับ ครับ สู้ครับ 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 สู้ๆครับ รอบอ่างครับ รอบอ่าง สู้ครับ สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ สู้ๆครับ จะถึงแล้ว เร่งหน่อยเร่งหน่อยลงเนินอยู่ สู้ๆครับ จะถึงแล้วเร่งหน่อย สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ ไอ้นึกว่าใคร สู้ๆครับน้องบูมสู้ๆน้องบูม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สู้ครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว <laughs> เร่งหน่อยจะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว <laughs> สู้ๆหน่อยน้องทีมสู้ๆ <laughs> ให้ไวให้ไว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ สู้ๆครับ จะถึงแล้ว <laughs> สู้ๆครับ สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆพี่สู้ๆ <laughs> จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว สู้ครับ <laughs> จะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว
สุดยอด
<laughs> สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว โอ้เก่งมาก โอ้รุ่นหกสิบรุ่นหกสิบเก่งมาก สู้ๆครับ จะถึงแล้ว <laughs> สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว สู้ๆครับ จะถึงแล้ว ยังไม่เจอแฟนอีกนะครับ <laughs> สู้ๆครับ จะถึงแล้ว เก่งมาก เก่งมาก สู้ๆครับ จะถึงแล้ว <laughs> โอ้อยู่สิบห้า เก่งมาก สู้ๆครับ จะถึงแล้ว <laughs> ให้พี่ยุ้ยสู้ๆ เก่งมาก เก่งมาก สู้ๆครับ จะถึงแล้ว แฟนมาแล้วนะครับ แฟน แฟนมาแล้วนะครับ แฟนมาแล้ว สู้ๆครับ สู้ๆครับ เก่งมาก เก่งมาก สู้ๆสู้ๆจะถึงแล้ว สู้ๆสู้ๆมาแล้วนะครับ แฟนมาแล้ว เก่งทั้งสองคนเลย ลงเนิน ลงเนิน ขวานะคนดีขวา เหนื่อยตากล้องอีก สู้สู้สู้ ไปไป ไปแล้ว โอ้ทีม Concept Speed ครบเลย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไปสัมภาษณ์พี่คนนี้หนูเกาะพี่แกมาเนี่ย เนี่ยพี่คนนี้หนูเกาะมา
เก่งมากเลยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย เก่งมากเก่งมาก
เกาะกันมา
มาจากไหนครับพี่มาจากไหน
อยู่ศรีราชาค่ะ
อ๋อพี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่สายค่ะ
พี่ซายจากมีทีมไหมเอ่ยมีทีมไหม
ไม่มีค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
มาจากไหนคะ
ฮะ
มาจากไหนคะ
พานทองครับพานทองตรงนี้แหละเออเก่งมากอันนี้อันนี้มาด้วยกันปะ
คอกวัว Running
นี่ช่องนี้เลยโอ้นี่เจอพี่ผู้ชายอีกแล้ว
ครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
โอ้โหนี้สี่สิบหกนาทีครับ
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว
พี่อ๋ออยู่ศรีราชาเพื่อนในเฟซครับ
อ๋ออยู่ศรีราชาอยู่ใกล้ๆกัน
จำไม่ได้
จำได้ จำได้โอ้ไม่ไหวขาแรง
เป็นไงบ้าง เหนื่อย
ไม่ติดเหรอครับ
เป็นไงบ้างพี่บ่าว
สวัสดีครับ
เนี่ยถ้วยเต็มมือเลยเนี่ย
วันนี้ได้หลายถ้วยเลยครับ นะงานหลังบ้านครับ
งานหลังบ้านนะงานงานงานข้างๆบ้านนะ ข้าวต้มครับ นี่ไก่ทอด
ตัว
ไก่ทอด ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อันนี้ขนมปัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยัง
ติดหนึ่งในร้อย
ไหนโฆษณาร้านหน่อยเร็วฝากร้านหน่อยมีร้าน
ตายยังไม่สวยพี่เดี๋ยวขอสวยก่อนได้ไหม
ไม่ต้องสวยหรอกมาเลยฝากร้านหน่อยมีร้านไหมเนี่ยเออ
ร้านปักหมุดครับ
ร้านปักหมุดอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นี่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 
ค่ะปักหมุดค่ะ
อยู่ที่บอวินครับบอวินครับบอวินครับ
ปักหมุดอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผับ and Restaurant
อ๋อบอวิน
ค่ะ
นี่ใช่ไหมน้ำส้มปักหมุดปะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำส้มครับเป็นเป็นผับครับ
อ๋อ
เป็นผับค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เอาใช้ยูทูบเบอร์นะครับช่องนี้ดังมากนะครับหนาข้างบ้านยังได้ยินนะ <laughs> นี่อันนี้ร้านนี้ด้วยเปล่าขนมเค้กเนี่ย
ตรงนี้ครับตรงนี้ปักหมุดนี้
เดอะ เดอะอะไรเนี่ย The Garden เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้นี่ร้านนี้ครับร้าน
อ๋อนี่ร้านปักหมุดนะครับ Restaurant นะครับเอามา
ผับ and Restaurant
support มา support น้ำส้มนะพี่เนาะ
น้ำส้มแล้วก็ผลไม้ครับ
อ๋อน้ำส้มกับผลไม้พอดีไม่ทันผลไม้แล้ว <laughs> นี่มีขนมปัง นี่ข้าวเหนียวหมู มีมีฝากร้านไหมชื่อร้านมีร้านไหมเอ่ย ร้านอ๋อกลุ่มสตรีศรีราชาใช่ไหมเอ่ยโอ้นี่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 มาช่วย support ข้าวไข่
หยิบได้เลยจ้า
เออนี่มาข้าวเหนียวไก่เนาะ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ
ชื่อเล่นเล็กครับ
พี่เล็กเนาะ
ครับ
ได้ได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ไหนเอ่ย
ศรีราชาครับ
ศรีราชาเห็นมาทักนะครับ บอกว่า เอฟ ซี ช่องคอกวัวเนาะ
โอเคครับ ใช่ครับ
ดูบ่อยเปล่าช่องนี้
บ่อยบ่อยบ่อย
บ่อยเนาะโอเควันนี้ลงกิโล
สิบโลครับ
จบเวลาเท่าไหร่โทษดีครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่หุ้ยเก่งมาก
ได้ที่ห้า
ได้ที่ห้าโอ้โหระยะมันเกินเนี่ยเนาะ
ของรุ่นของรุ่น ใช่ครับ
สิบโลเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าจุดหนึ่งสาม
ระยะมันเท่าไหร่พี่
ระยะสิบจุดสาม
สิบจุดสามเนาะโหสิบจุดสามยังวิ่งสี่สิบห้า
สิบสาม โอเค
สวัสดีครับโอ้อานี่สัมภาษณ์หน่อยดีกว่านะไหนๆก็มาแล้ว
ยินดีด้วยแม่ยังสบาย เรียงเข้ามาเลย
ชื่ออะไรครับพี่ผู้ชายชื่อเล่น
ชื่อกล้องครับพี่ก้อง
พี่ก้องพี่ก้องมาจากไหนครับเนี่ย
กล้องจากอ่าหนองค้อศรีราชา
สบายโอ้ยยังดูสดชื่นอยู่เลยอีกสักห้าโลยังได้นะพี่เนาะ
น้องคอศรีราชาอ๋อน้องคอตรงนี้เองเนาะ ลงกี่โลเนี่ย
หมูดิน Running ห้าโล
อ๋อจำได้แล้วนึกว่าใคร
ตามกันมาอยู่เมื่อกี้ นี่เนี่ยคนนี้ที่ที่สาม
สิบกิโลชิดขวานะครับห้ากิโลชิดซ้ายนะครับ
เอออันนี้ได้ที่สี่อะเนาะลงห้าโลเหมือนกันโอ้สุดยอดพี่ก้องโอเค
ทยอยเข้ามา
พี่ศักดิ์ลงกี่
สวัสดีครับ
เอาให้สุดหยุดที่
โล
สิบโลครับสิบโล
ตะคริวตรงด้านหน้าแล้วกันนะครับ
ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
อย่าลืมรับเหรียญรางวัล
ที่ห้าครับ
โอ้เก่งมาก
ถ้วยแรกในปีนี้
เออครับแล้วก็เช็คผล
และน่าจะเป็นถ้วยสุดท้ายปีนี้
ใช่ ชอบจริงๆเลยอารมณ์ดีตั้งแต่เช้าเยี่ยมมากเลย
เออผมก็เหมือนกันอ่ะงานนี้ก็น่าจะ
อ่า
ไม่ได้ล่าแล้วแหละเออรอวิ่งธรรมดาละ
ว้า สวยงาม
ดีใจที่ยังเจอครับยังแข็งแรง
เออยังแข็งแรงนะครับยังวิ่งอยู่นึกว่าหายหน้าหายตาไปแล้ว
โอ้พี่แต่ว่าพี่ก็มองกล้องไว้ อ่าวิ่งเข้ามานะครับพี่ยังมีกล้องอีกสองตัวนะมีกล้องอีกสองตัวด้านหน้า
อ้าวพี่ยุ้ยสวัสดีครับพี่ยุ้ยได้ที่เท่าไหร่ครับ
วิ่งเข้ามากระโดดหนึ่งสองสาม
โอ้เก่งมากรุ่นเท่าไหร่เนี่ย
ฮึด นี่ไง
สี่ห้าสิบ
เชียร์ให้พี่โอขึ้นตะคริวขึ้น
เอาเหรอโอ้นี่หมายหัวไว้เลยนะครับ
อ่าวิ่งเข้ามาจ้าห้ากิโล
รุ่นห้าสิบ โอเคครับจากเก้าชน
สิบกิโล
สวัสดีพี่น้อยเจออีกแล้วโอ้โห
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเอฟซีคอกวัว
ติดเปล่าติดเปล่าติดเปล่า
อันดับหนึ่งของรุ่น
นะครับ
โอ้
นักวิ่งรายงานตัวกัน
สี่ห้าสี่เก้าโอ้โหหมายหัวไว้เลยนะ
เพื่อนๆนักวิ่งนะครับที่รายงานตัวแล้วนะครับป้ายพร้อมอันดับนะครับ
นึกว่าจะไปวิ่งแถวศรีมหาโพธิ์งานโรงพยาบาลเปล่า
อยู่บริเวณตรงหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะเรียกนะครับจะได้
งานลงอ๋องานเอช อาร์
รวดเร็วเนาะในการมอบถ้วยรางวัลนะ
งาน เอชอาร์ ไม่ได้ไป
อ๋อ
ครับ
แต่ทีมงานไปกันเยอะอยู่
แอบมาวิ่งไกลแล้วเนี่ย
นักวิ่งห้ากิโลนะคะ
สมัครที่นี่ไว้แล้ว
อ๋อสมัคร
สมัครที่นี่ไว้แล้ว แล้วที่นั่นก็
ที่โน้นเพิ่งเปิด
ใช่มันก็เลยแบบ
อ๋อ
เออ ก็เลยต้องมาที่นี่แล้วเป็นไงวันนี้
อ่ะโอเคมานะ ติดติดที่สาม
ที่สาม
เออโอ้เกือบตายเนินเยอะ
ยอด แล้วแฟนอ่ะแฟนไม่มา
แฟนที่สอง
ที่สองสุดยอด
โอ้อยู่รายงานตัว
ที่นี่แหละขาแรงเยอะเนาะ
นักวิ่งนะครับที่มีป้ายพร้อมเรียบร้อย
สุดยอด
โอ้ โหดมากพี่แม็ก
สิบกิโลห้าสิบ
เป็นไงบ้าง
ห้าจุดห้าเก้านะครับรายงานตัวด้วยครับอันดับสองครับ
ติดที่เท่าไหร่ ที่สามโอ้โหเนี่ยพี่แม็ก
สาม
ขอเรียนเชิญท่านนฤทธิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยานะคะปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะคะ
พี่แม็กที่สี่ไง รุ่นนี้รุ่นสี่สิบไหม เนี่ยสี่สิบสี่สิบสี่หมายหัวไว้เลยเนี่ย
ขอเรียนเชิญท่านมอบรางวัลให้หน่อยนะคะ
สี่สิบสี่สิบสี่ตึงอ่ะตึงตึงทั้งนั้นนะ
รุ่นนี้รุ่นไส้แตก
รุ่นไส้แตกเอาไหนที่ห้าอยู่ไหนเนี่ย
หาหาหาที่ห้าอยู่ไม่เจอ
อันดับห้า
ยี่สิบ
อันดับสอง
รองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะ
ติดอันดับสามนะครับโอเวอร์ออนะครับ
อันดับ
รับที่หนึ่งรองที่หนึ่งที่หนึ่งคุณสมพรนะคะ
ระยะเกิน
คุณสมพรครับคุณสมพรนะครับรับถ้วยรางวัลบนเวทีด้วยครับคุณสมพรนะครับ
ใช่ครับ
ท่านที่ได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะคุณธงชัยจากสิงโตอยู่ไหมคะ แรงมากๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงอายุค่อนข้างห่างพอสมควรเลย ค่ะลำดับที่สองนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งคุณณรงค์ฤทธิ์ลุ่มลึกค่ะห้าสี่สามแปดค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยิ้มหน่อยแล้วคนถือถ้วย
ต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ คุณสุทธิศักดิ์แสนดีนะคะ ห้าหนึ่งสี่เจ็ดยินดีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะลำดับที่สี่รองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะ คุณขนองเดชคำปันนะคะห้าสองสี่หนึ่งนะคะ และลำดับที่ห้านะคะ คุณวัชรานนท์โอลาลิกพันธ์นะคะห้าห้าเจ็ดแปดยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ รางวัลลำดับที่สามรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองคุณปัทมาแนวดีค่ะ
นักวิ่งสู้ชีวิตมาก <laughs> น้ำก็หิ้วนะฮะ มาม่าก็หิ้ว ถ้วยก็หิ้ว โอ้
หวยอีก
ผัวอีกหนึ่งกอง อ่านี่ <laughs> คุ้มค่าสมัครแล้วแหละเนี่ยน้ำแพ็คละยี่สิบห้าบาท
ได้ยาพาราอีกเม็ดหนึ่งนะ
เออ วิ่งแบบป่วยๆ ตายตายตาย
สู้งานหน้าเจอกัน เอ ที เอ็ม นะคะ
โอ้
ยี่สิบเอ็ดโล จะรอดจะหรือจะล่วงเดี๋ยวมาดูกัน
ก็ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ เอฟ ซี แอบมาวิ่ง <laughs> ถ้วยเต็มมือเลย